อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดในช่วงค่ำวันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2568 บริเวณประเทศไทยมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดพานำความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมด่านแรกคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ถัดไปได้แก่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบกับลมฝ่ายตะวันออกแนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ค่ำของวันที่ 13 ตุลาคม 2568 คลื่นกระแสลมพัดนำความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยระยะนี้จึงมีฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 14-16 ตุลาคมตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่วนค่ำคืนวันนี้เริ่มมีฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่าตั้งแต่จังหวัดอุตรดิตถ์ลงมาจนถึงจังหวัดพิจิตรส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬมาจนถึงจังหวัดมุกดาหารและฝั่งตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ขอนแก่นมาจนถึงจังหวัดนครราชสีมาภาคกลางมีเมฆฝนเข้าปกคลุมกันทั้งภาคทุกจังหวัดจะมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าและตกหนักมากที่สุดในช่วงใกล้กับแนวชายฝั่งส่วนภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่จังหวัดนครนายกมาจนถึงจันทบุรีส่วนจังหวัดตราดจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ภาคใต้เริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่ระนองตรังสตูลมีฝนตกหนักจนถึงจังหวัดสงขลามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่างส่วนตอนบนของไทยคือเหนืออีสานกลางตะวันออกมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกียเกิดแนวปะทะอากาศมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งในวันนี้ปริมาณฝนยังคงตกต่อเนื่องจนถึงช่วงค่ำหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจึงทำให้เกิดฝนตกจากหย่อมความกดอากาศต่ำมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทย
ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเริ่มมีสัญญาณฝนดีขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณฝนเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างฝนจะตกหนักในวันนี้จากลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมนำพาความชื้นเข้ามาสะสมบริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ช่วงนี้เมฆฝนเริ่มเคลื่อนตัวไปปกคลุมจนถึงจังหวัดแพร่ ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ตอนล่าง และแม่ฮ่องสอนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 60% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมา ลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ชุมพรลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60%ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนระยะนี้จะเริ่มเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ 21 ตุลาคม โอกาสเกิดฝนยังเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะบริเวณแนวปะทะอากาศมีมวลอากาศเย็นปะทะกับความร้อนชื้น คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกยังเคลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อ่าวไทยตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณดังกล่าวรวมทั้งภาคตะวันออกจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส ช่วงที่มีฝนพีคที่สุดจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ไปจนถึง 19 ตุลาคม หลังจากนั้นยังมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่อง ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง จะมีฝน70-80% ของพื้นที่ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเตรียมรับมือ ความชื้นค่อนข้างมาก ภาคพื้นดินจะมีความชื้นและมีน้ำท่วมหลายพื้นที่ ภาคเหนือตั้งแต่ตอนบนจนถึงภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง ฝนจึงตกหนักต่อเนื่องระยะนี้จากทิศทางของลมเป็นลมฝ่ายตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนปรากฏการณ์ลานีญาส่งผลกระทบต่อประเทศไทยด้วย ในช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้าจะนำพาความชื้นเข้ามาสะสมและปกคลุมประเทศไทยด้วย จึงเกิดฝนในระยะนี้ถึงแม้ว่าจะเริ่มมีอากาศเย็น แต่ปริมาณฝนยังคงกลับมาตกต่อเนื่องได้อีกค่ะ ติดตามอัปเดตกลุ่มเมฆฝนในวันนี้จะหนักมากกว่าในวันที่ 12 ที่ผ่านมา บริเวณภาคเหนือเริ่มมีฝนฟ้าคะนองช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ ในจังหวัดเชียงรายได้แก่อำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของ เวียงแก่น อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ดอยหลวง อำเภอเวียงชัย วันนี้เชียงรายเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้น ส่วนจังหวัดน่านจะมีฝนตอนบนของจังหวัดน่านได้แก่อำเภอทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติ และสองแควจังหวัดลำปางวันนี้ฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดลำปาง อำเภอเมืองปานแจ้ห่ม อำเภองาว อำเภอเมืองลำปาง แม่เมาะ ห้างฉัตร เกาะคา แม่ทะ เสริมงาม อำเภอสบปราบ อำเภอเถิน อำเภอแม่พริก ปริมาณฝนตกหนักถึงหนักมากและเกิดฝนฟ้าคะนองในจังหวัดลำปางพื้นที่สีแดงตั้งแต่อำเภอเมืองลำปางจนถึงอำเภอสบปราบอำเภอแม่ทะเกาะคาจังหวัดเชียงใหม่มีฝนตอนล่างของจังหวัดเชียงใหม่เริ่มตั้งแต่อำเภอจอมทองอำเภอฮอดดอยเต่าอมก๋อยค่ะส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนคาดว่าจะมีฝนตกหนักใกล้กับชายแดนของประเทศเมียนมาด้านหน้าเทือกเขาเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนปางมะผ้าอำเภอปายขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสรียงและตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่สบเมย จังหวัดตากมีฝนตกหนักด้านหน้าเทือกเขาค่ะได้แก่อำเภอท่าสองยางอำเภออุ้มผาง แพร่จะมีฝนตกตั้งแต่อำเภอ2อำเภอเมืองแพร่หนองม่วงไข่อำเภอลองอำเภอวังชิ้นอำเภอเด่นชัยโดยตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอวังชิ้นใกล้กับจังหวัดลำปางพื้นที่ฝนฟ้าคะนองฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในจังหวัดสุโขทัยทุกอำเภอของจังหวัดสุโขทัยแต่จะมีบางพื้นที่ที่ฝนน้อยคืออำเภอบ้านด่านลานหอย ตั้งแต่อำเภอศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีนครศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยกงไกรลาดอำเภอคีรีมาศทุ่งเสลี่ยมและบ้านด่านลานหอยฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักมากส่วนจังหวัดกำแพงเพชรฝนตกหนักมากที่สุดอยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายโกสัมพีนครอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอลานกระบือไทรงามทรายทองวัฒนาบึงสามัคคีอำเภอคลองขลุงขานุวรลักษบุรีส่วนฝั่งตะวันตกอำเภอคลองลานปางศิลาทองจะมีฝนตกบางพื้นที่ค่ะ จังหวัดพิจิตรฝนตกหนักมากที่สุดตั้งแต่วชิระบารมีสามงามโพประทับช้างบึงนารางโพทะเลบางมุนนาคตะพานหินส่วนอำเภอดงเจริญทับคล้อจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ อำเภอเมืองพิจิตรสักเหล็กวังทรายพูนฝนตกหนักจังหวัดพิษณุโลกฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกพรหมพิรามวัดโบสถ์เนินมะปรางวังทองบางระกำจังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนตกหนักมากที่สุดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ทองแสนขันอำเภอตรอนอำเภอพิชัยส่วนท่าปลาน้ำปาดมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดพะเยายังมีเมฆครึ้มค่ะโอกาสเกิดฝนในค่ำคืนวันนี้มีความเป็นไปได้ค่ะ จังหวัดพิจิตรตกหนักถึงหนักมากส่วนใหญ่ตอนล่างและจังหวัดกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกมีฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่าจังหวัดเพชรบูรณ์กลุ่มฝนเข้าปกคลุมตั้งแต่อำเภอเมืองวังโป่งชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพส่วนตอนบนลมสักลมเก่าน้ำหนาวฝนน้อยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งค่ะจากลมฝ่ายตะวันออกด้านหน้าเทือกเขามีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอท่าลี่ภูเรืออำเภอเมืองเลยวังสะพุง จังหวัดขอนแก่น ภูผาม่าน อำเภอเมืองขอนแก่น อุบลรัตน์ ภูเวียง หนองเรือ เวียงเก่า หนองนาคำ ตอนล่างของจังหวัดขอนแก่นมีฝนตกหนักมากตั้งแต่หนองสองห้อง เปือยน้อย โนนศิลา อำเภอพล แวงใหญ่ แวงน้อย ชนบท โคกโพชัย มัญจาคีรี บ้านแฮด บ้านไผ่ ฝนตกหนักมากค่ะ ตั้งแต่พระยืน บ้านฝาง อำเภอเมือง ซำสูง น้ำพอง เขาสวนกวาง มีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดมหาสารคามจะมีฝนตั้งแต่อำเภอเมืองมหาสารคาม กุดรัง แกดำ บรบือ วาปีปทุม นาเชือก นาดูน ยางศรีสุราษฎร์ จนถึงพยัคฆภูมิพิสัย มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิมีฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น จังหวัดชัยภูมิพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมากที่สุด คืออำเภอคอนสาร อำเภอหนองบัวแดง ส่วนที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ บ้านเข้าอำเภอเมืองชัยภูมิ คอนสวรรค์ จัตุรัส เนินสง่า มีฝนเล็กน้อย ฝนตกหนักจะอยู่ที่เทพสถิตทรัพย์ใหญ่ บำเหน็จนรงค์ นครราชสีมาจะมีฝนตกหนักใกล้กับจังหวัดขอนแก่น เริ่มตั้งแต่แก้งสนามนาง บัวลายบัวใหญ่ประทายศรีดา บ้านเหลื่อม อำเภอโนนแดง อำเภอคง เมืองยาง ลำทะเมนชัย พิมาย โนนสูง ขามสแกแสง พระทองคำ อำเภอเมืองนครราชสีมา ด่านขุนทด เทพสถิต สีคิ้ว สูงเนิน ปากช่อง วังน้ำเขียว ปักธงชัย สวนโชคชัย คอนบุรี เสริงสาง หนองบุญมาก จักราช เฉลิมพระเกียรติ มีเมฆครึ้มบางพื้นที่ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ตอนบน ฝนตกหนักมากใกล้กับจังหวัดมหาสารคาม เริ่มตั้งแต่นาโพบ้านใหม่ชัยพจน์พุทธไทยสงฆ์แคนดงคูเมือง สตึก ลำปลายมาศ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ส่วนตอนล่างฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอนางรอง ประคำ โนนสุวรรณ หนองกี่ ละหานทราย โนนดินแดง จังหวัดสุรินทร์ตอนบน มีฝนตกได้เล็กน้อยค่ะ ได้แก่อำเภอชุมพลบุรี ท่าตูม รัตนบุรี อำเภอสนม จอมพระ และอำเภอเมืองสุรินทร์ ฝั่งตะวันออกของจังหวัดสุรินทร์คืออำเภอบัวเชษและสังขะอาจมีฝนตกหนัก ศรีสะเกษบริเวณอำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษ์ ภูสิงห์ อาจมีฝนในช่วงค่ำคืนวันนี้ จังหวัดอุบลราชธานี ใกล้กับสปป.ลาวจะมีฝนตกหนัก เริ่มตั้งแต่อำเภอโขงเจียม ศรีเมืองใหม่ สิรินธร พิบูลมังสาหาร สว่างวีระวงศ์ ดอนมดแดง เหล่าเสือโก้ก และตอนบนของอุบลราชธานี โพไซ นาตาล เขมราช กุดข้าวปุ้น ตระการพืชผล จังหวัดอำนาจเจริญตอนบนจะมีฝนตกหนักมากที่สุดเป็นพื้นที่สีแดงชานุมาน เสนางคนิคม ปทุมราชวงศา อำเภอเมือง อำเภอพนา จังหวัดมุกดาหารฝนตกหนักทุกอำเภอ จังหวัดกาฬสินธุ์มีฝนตกหนักที่กุฉินารายณ์ นามน เขาวง ห้วยพึ่ง นาคู จังหวัดร้อยเอ็ดจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ตอนล่างของร้อยเอ็ดคืออำเภอปทุมรัฐ เกษตรวิสัย จตุรพักษ์พิมาน ตอนบนของร้อยเอ็ด โพชัย โพนทอง หนองพอก เมยวดี จนถึงอำเภอเสรภูมิ ฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่โพทอง เมยวดี และหนองพอก ใกล้กับจังหวัดมุกดาหารค่ะ สกลนครตอนบนจะมีฝนตกหนักพื้นที่สีแดงได้แก่บ้านม่วงคำตากล้า อากาศอำนวยเจริญศิลป์วานอนนิวาส อำเภอเมืองสกลนคร กุดบาก โพนาแก้ว กุสุมาน โคกศรีสุพรรณ เต่างอย ส่วนจังหวัดนครพนมจะมีฝนตกหนักตอนบนของนครพนม ได้แก่อำเภอบ้านแพง นาทม ศรีสงคราม นาว่า และท่าอุเทนตอนบน โพนสวรรค์ตอนบน ส่วนตอนล่างของจังหวัดนครพนมได้แก่อำเภอธาตุพนม นาแก และเรณูนครจะมีฝนตกหนัก พื้นที่ที่มีเมฆครึ้ม เป็นพื้นที่สีเทาคืออำเภอเมืองนครพนมและปลาปากค่ะ จังหวัดบึงกาฬเกิดฝนตกหนักตอนล่างของบึงกาฬเริ่มตั้งแต่บึงโขงหลงเซกา บุ่งคล้าศรีวิไลและพรเจริญค่ะ ส่วนจังหวัดหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพูฝนค่อนข้างน้อยค่ะ วันนี้มีเมฆครึ้ม บริเวณภาคกลางมีฝนตกหนักถึงหนักมากและเกิดฝนฟ้าคะนองปกคลุมทุกอำเภอ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ วันนี้ฝนฉ่ำบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกฝนตกหนักมากในจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ชลบุรี ระยอง ส่วนจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดตราดจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคใต้ฝนตกหนักใกล้กับแนวชายฝั่ง จังหวัดเพชรบุรี อำเภอเมือง อำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ ส่วนอำเภอหนองหญ้าปล้องแก่งกระจาน มีฝนเล็กน้อยค่ะ ประจวบคีรีขันธ์มีฝนที่หัวหิน ปรานบุรี 300 ยอด จังหวัดระนองมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองระนอง อำเภอละอุ่น อำเภอกะเปอร์ และสุขสำราญ จังหวัดพังงามีฝนตกหนักที่ทับปุด อำเภอเมืองพังงา คุระบุรี กระปง จังหวัดสุราษฎร์ธานีฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักมากบริเวณสุราษฎร์ธานีเริ่มตั้งแต่อำเภอเมือง อำเภอพุนพิน บ้านตาขุน เคียนซา พระแสง เวียงสะ ชัยบุรี บ้านนาเดิม บ้านนาสาร ส่วนที่กาญจนดิษฐ์ ดอนสัก มีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดพังงา กระบี่ มีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดกระบี่ตอนบน ตั้งแต่อำเภอปลายพญา อ่าวลึก เขาพนม อำเภอเมืองกระบี่จะมีฝนตกหนัก ส่วนฝั่งตะวันออกของจังหวัดกระบี่ได้แก่ เหนือคลองลำทับ คลองท่อม เกาะลันตา มีเมฆเข้ามาปกคลุมอาจมีฝนตกระยะเวลาสั้นๆค่ะ จังหวัดตรังมีฝนตั้งแต่รัศดาห้วยยอดวังวิเศษอำเภอเมืองตรัง นาโยง สิเกา กันตังฝนตกหนักมากส่วนย่านตาขาวลงไปฝนน้อยค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีฝนฝั่งตะวันตกเป็นฝนเล็กน้อยที่ฉวาง ทุ่งสง ถ้ำพนรา ช้างกลาง นาบอน บางขัน จังหวัดพัทลุงโอกาสเกิดฝนค่อนข้างน้อยค่ะ มีฝั่งตะวันตกของพัทลุงคือป่าพยอมศรีบรรพตอาจมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบริเวณดังกล่าว สงขลาจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่รัตภูมิบางกล่ำ หาดใหญ่คลองหอยโข่ง และสะเดา จังหวัดยะลาจะมีฝนที่เบตง ทานโต จังหวัดนราธิวาสจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่จะแนะศรีสาคร สุขีริน และอำเภอแว้งค่ะ อัปเดตฝนสะสมในช่วงค่ำคืนวันนี้บริเวณภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากกำแพงเพชรจะมีฝนเกิดขึ้นประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณภาคเหนือในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าวันที่ 14 จะมีฝนที่จังหวัดเชียงราย เริ่มตั้งแต่อำเภอแม่สาย เชียงแสน อำเภอเมืองเชียงราย เวียงแก่น เวียงชัย ดอยหลวง จังหวัดน่าน อำเภอปัว ทุ่งช้าง สองแคว เชียงกลาง ท่าวังผา ช่วงเช้าจะมีฝนในวันที่ 14 ตุลาคม จังหวัดลำปาง เชียงใหม่ พะเยา แพร่ น่าน เชียงราย เริ่มมีสัญญาณฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำและฝนจะตกหนัก ได้แก่จังหวัดลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ น่าน พะเยา เชียงราย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ วันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณภาคเหนือยังมีโอกาสเกิดฝนตกช่วงประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปและช่วงดึกประมาณ 0 นาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 15 ฝนจะตกหนักที่อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ 19 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดอุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ส่วนนครราชสีมา ชัยภูมิจะมีฝนเล็กน้อย เข้าสู่ช่วงเช้าของวันที่ 14 ตุลาคม จะมีฝนบางๆเบาๆที่ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ ฝนตกในช่วงเช้าไปจนถึงประมาณ 12 นาฬิกา หลังจากนั้นช่วงบ่าย ปริมาณฝนจะตกหนักตอนบน ได้แก่หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู เลย ร้อยเอ็ด สกลนคร กาฬสินธุ์ ยโสธร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ช่วงประมาณ 19 นาฬิกาฝนจะตกหนักในจังหวัดศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ มหาสารคาม นครราชสีมา ขอนแก่น ชัยภูมิ วันที่ 14 ฝนจะถล่มกันบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงจนถึงเช้าของวันที่ 15 ตุลาคม ภาคกลางค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ฝนจะตกหนักในจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี ชัยนาท อุทัยธานี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี ตกจนถึงช่วงเช้า เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ บริเวณภาคกลาง เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ 14 ภาคกลางยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง ช่วงดึกประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 14 จนถึงเช้าวันที่ 15 ทุกจังหวัดตั้งแต่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนจะตกหนักจนถึงเช้าวันที่ 15 ตุลาคม ภาคตะวันออก ค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาจะมีฝนบางเบาที่นครนายก ปราจีนบุรีและสระแก้ว ส่วนช่วงดึก 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ฝนเริ่มลดน้อยลง เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ 14 ตุลาคม ฝนจะตกเป็นฝนเล็กน้อยอยู่ด้านหน้าเทือกเขาคือนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ใกล้กับแนวชายฝั่ง ฝนจะตกบางเบาค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ 15 ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยที่ภาคตะวันออก ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนมีลมฝ่ายตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกค่ะ บริเวณภาคใต้ค่ำคืนวันนี้จะมีฝนตกหนัก ฝนปกคลุมในจังหวัดพัทลุง สงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ประมาณ 19 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาฝนจะตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่าง จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมนำพาความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้ามาปกคลุมที่ภาคใต้ตอนล่าง ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่ 14 ตุลาคมช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักตั้งแต่จังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส จนถึงประมาณ 21 นาฬิกาค่ะ วันที่ 15 ช่วงเช้าปริมาณฝนจะลดลง เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ 15 ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ฝนยังคงตกหนักจากอิทธิพลของลมฝ่ายตะวันออก พัดเข้าปกคลุมนำพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิก และผ่านทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยค่ะ โอกาสเกิดฝนระยะนี้ยังคงตกหนักต่อเนื่องและมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่าประกอบด้วยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 14 ไปจนถึงประมาณวันที่ 21 ตุลาคม ยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ จับตาพายุที่ก่อตัวและเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีน เคลื่อนลงสู่บริเวณอ่าวตังเกียช่วงประมาณวันที่ 22 ตุลาคม เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นปะทะกับพายุ พายุจะสลายตัวเพราะอากาศแห้งจมตัว สลายตัวบริเวณอ่าวตังเกีย ส่วนประเทศไทยจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมตั้งแต่วันที่ 24 ไปจนถึง 27 ตุลาคมค่ะ ฝนตกภาคใต้เพิ่มมากขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ